ปู
เอาหวัดดีหวัดดี
เอางี้แหละปูเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับปูนิดนึง นะครับอ่ะปูหันทางโน้นนี่ก็โบสดีกว่า นะครับอ่ะ นะครับปูจัดสถานที่เตรียมที่จะบวงสรวงแล้ว
ใช่
เป็นไงงานพระป่าปูที่พูดถึงสิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ถูกต้องหกสิบหก
โอ้ยหกหกสิ
เออ
ทำไมจะพูดหกห้าเรื่อยเลย
ออกทำไม
จะมา เป็นไงปูนะ
อ้าวสวัสดี
มี
เอฟ ซี และแอดมินทุกทุกท่านช่อง YouTube ทุกทุกช่อง บัดนี้ฤาษีแสงธรรมธรรมชาติพร้อมด้วยพระอาจารย์ทวีศักดิ์หรือพระอาจารย์เบิ้มเจ้าวาดวัดป่าสักทองพร้อมด้วยทีมงานชาวบ้านวัดป่าสักทองและกรรมการอบต.ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในพิธีนี้ ก็พรุ่งนี้ตามหมายกำหนดการคือ ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ นบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครอบเศียรครู เบิกใบสีเทพพรหม แล้วก็ลงนะ มหาเสน่ห์ขั้นสูงซึ่งทุกคนอาจจะไม่เคยเจอพิธีแบบนี้มาก่อนฤาษีก็เลยนำพิธีพราหมณ์ทางไสยเวทเข้ามาเสริมปรุงแต่ง ให้ผู้มี จิตใจ ในงานบุญมาร่วมพิธีได้ลงสิ่งนี้เป็นมหามงคลเป็นสุดยอดวิชาของทางสายพราหมณ์ นะแล้วก็จะมี สิบเจ็ด จุดศูนย์ศูนย์ น ในวันพรุ่งนี้ก็มีพิธีสวดพระพุทธมนต์เย็น สวดธรรมจักร เปิดโลกทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ที่นี่ เป็นที่ศรัทธาของผู้มีจิตศรัทธาในงานบุญ ขอบารมีตรงนี้ส่งถึง ช่อง YouTube ทุกช่องช่วยเผยแผ่ และบารมี แล้วพรุ่งนี้ก็จะมีการ ทำเลขเจ้าแม่ตะเคียนทองที่ประดิษฐานอยู่ณ วัดป่าสะทองโดยการนำมาของพระอาจารย์อ่อนเจ้าวาด องค์ที่ว่ามรณภาพไป บัดนี้ฤาษีก็ได้บวงสรวงให้ท่านเกิดอิทธิฤทธิ์และบุญญฤทธิ์ เป็นที่พึ่งพาของชาวบ้านทุกๆที่ที่ได้มาชมณตรงนี้ นะ
โอ้พรุ่งนี้ปูจะบวงสรวงเอาเลขพร้อมกับบวงสรวงเลย
ใช่ใช่
อยากได้เลขก็ต้องพรุ่งนี้
อยากได้เลขก็ต้องพรุ่งนี้ ม้วนเดียวจบไม่มีทำที่อื่น
ไม่ได้ทำที่ขยองได้ทำไหมปู่ได้ไป
ไม่ได้ไปละ
ไม่ได้ไปใช่ไหม
ใช่
ม้วนเดียวจบเลย
ม้วนเดียวจบ
อ๋อ
ขอพูดอีกทีนึงคือคราวที่แล้วต้องขอโทษด้วยเกิดการผิดพลาด นิดหน่อย ที่ว่าเลขเพี้ยน
เป็นที่ไหนปู่เอาเล่าให้ฟังเลขเพี้ยนเพราะอะไร
ก็ แม่ตะเคียนทองก็บอกมานะบอกปู่มาก่อนทำพิธีสิบวัน ว่าให้รักและสามัคคีด้วยกัน อย่าทะเลาะอย่าอิจฉา แต่ก็ไม่เชื่อไม่ฟัง แม้แต่ในขันน้ำมนต์มันก็มีสามสี่เก้าเก้าแม้แต่ปู่ฤาษีท่านกระบัง ไม่ให้แต่ก็มี ผู้มีบุญโชคลาภเขาก็ถูกกันนะ
ครับ
นี่แหละสิ่งที่ว่าฤาษีขอร้อง แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นประกาศ ให้สาธุชนคนใจบุญได้ทราบว่าที่วัดป่าสระทองก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน ให้โชคให้ลาภเหมือนกันบัดนี้ถึงเวลาของท่านแล้วที่ท่านจะเปิดบารมี นะเป็นที่ศรัทธาสาธุชนจะหลั่งไหลเข้ามาที่เนี่ย พร้อมด้วยเลขมหามงคล ก็จะปักหลักธรรมอยู่ที่เนี่ย ขอเจ็ดตัวที่เนี่ย
เจ็ดงวดปู่
ปังปังปัง
เจ็ดงวด
รับรอง ถ้ามีพิธีบวงสรวง ตรงนี้ขอยืนยัน ที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้ที่อื่นใด เพียงแต่ว่าเราไหว้ไม่ถูกต้อง พระสงฆ์ทุกองค์ดี ญาติโยมที่นี่จิตใจศรัทธาก็ดีต่อไปนี้ จะรุ่งเรืองและเจริญขึ้น ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภในวันที่สิบหกนะรับรองไม่พลาด
ครับแล้ว
ติดตามฤาษีให้ดี
แล้วก็เรื่องพระป่านะปู่เป็นยังไงบ้างพระป่าก็สายบุญของปู่ก็มาร่วมงานที่นี่ได้เลย
รับรอง มามามาคือพระป่าของปู่เนี่ยก่อนเข้าพรรษาสิบวันปู่ก็จะจัดมาโทษที่นี่ทีหนึ่ง ตามที่ว่าลั่นวาจาไว้
อืม
ครั้งนี้คือว่ามาเปิด
ครับ
เดี๋ยวทุกคนว่าเงินมาน้อยเดี๋ยวรอดูต่อไปเงินไม่มาน้อยมาเยอะ นี่รับรอง
นี่แค่มาเปิดไว้ปู่
นี่แค่มาเปิดคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
แล้วก็ทาง เอฟ ซี หรือว่าทางผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยเขาก็จะเดินทางมานะพวกเราก็ให้การต้อนรับ
ใครที่จะมาร่วมงานวันที่สิบสามมาได้เลยไหมปู่ที่นี่
มาได้เลย
มีที่พักนอนตามเต็นท์
มีที่พักนอน
ตามศาลาใต้โบสถ์ก็ได้
เอ่อชาวบ้านสระทองใจดีเจ้าวาดใจดีเชิญมาทุกคนเลยบรรจุได้เป็นร้อย
ของพิธีปู่มีพิธีอะไรนะ มัน
ก็เก้าโมง บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวา
ขอ ขอเลข
แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียน
ครับ
ส่วน รายละเอียดของแม่ตะเคียนต้องรอให้พระคุณเจ้าสวดพุทธมนต์เย็นก่อน แล้วก็จะทำหน้าที่ขอเลข
ช่วงไหนปู่
ก็ประมาณทุ่มหนึ่ง
ประมาณทุ่มหนึ่ง
ประมาณหนึ่งทุ่ม
อ๋อ ประมาณหนึ่งหนึ่งทุ่มอ๋อ
อ๋อสองทุ่มสองทุ่ม
ประมาณสองทุ่ม
ใช่
อ๋อแต่บวง
จะเป็นเวลาของท่าน
สองทุ่มอืม
อาร่างทรงมาเยอะนะพรุ่งนี้
อ๋อ
ร่างทรงมาเยอะ มาช่วยกันเปิด
อืม องค์ไหนที่เปิดดีก็เปิดได้นะเตะ
ใช่ใช่
แล้วปู่อะ ปู่เป็นประธานเปิด
ประธานเปิด แต่จริงๆท่านจะ คิดว่าสามหาเทพคงจะลงเล่นไฟอะนะ ทุกทีท่านจะลงเล่นไฟท่านจะเอาใบหน้าของปูนนี่แหละเผากระเทียน
อืม
มันไม่ใช่ว่าเป็นการลุยไฟแต่เป็นการจุดเทียนพรรษาให้ไฟมันลุกขึ้นแล้วก็ค่อยๆอำนาจจิ้มลงไป
ครับอืม
รับรองไม่เคยเห็นก็แล้วกัน ในการเล่นไฟของท่าน
โอ้ในพรุ่งนี้
ใช่
ปู่ฤาษีอะไรมาบ้างปู่พรุ่งนี้
อ่าก็มีพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมเขาเรียกว่าพระไตรมูรติ
อ๋อ
ซึ่งอยู่ กับปู่มานาน
อ๋อจะมารวมกับปู่ที่นี่ด้วย
มามาถ้าเป็นพิธีอย่างเงี้ยมาแน่นอน
กี่กี่คนนะปู่กี่ท่านนะเรียกกี่ท่านเนาะ
คือองค์เดียวอยู่สามสามท่าน
องค์เดียวอยู่สามท่านอ๋อ
คือพระนารายณ์พระพรหมพระศิวะ
อืม
พระพรหมพระนารายณ์พระศิวะเขาจะกลับกันเขาเรียกว่าพระตรีมูรติ
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวดูความมหัศจรรย์
อ๋อ ครับอันนี้ปู่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมั้ยปู่นี้ไป
อ่าตอนนี้เกือบร้อยละ
ตอนนี้
เดี๋ยวรอพระคุณเจ้าที่มาจากสังขารแล้วก็แม่ใบสีที่ทุกคนที่กำลังประกอบอยู่ คิดว่าบางส่วนก็อาจจะประกอบได้แล้วนี่พระคุณเจ้าที่ว่ามาจากสังขารท่านก็มีเมตตาจิตสูง นะ ได้มาร่วมได้มาทำ ก็ขอให้ท่านนี้มีบารมีสูงส่งก็แล้วกัน
ครับเนี่ยปู่กำลังจัดปู่ไม่ว่างเลยทำทุกวัน
ไม่ว่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
เดี๋ยวขอผูก
ได้ปู่
ธงชาติก่อน
เอาปู่ทำตามสบายเลยมีเลขลาวเลขฮานอยไหมปู่วันนี้ให้ไหม
เลขเราเลขฮานอยนู่น
ไหนตะเคียนแล้วมีมาปูปูได้ติดมาบ้างไหมวันนี้
ตะเคียนนู้นตะเคียนนู้น
มิด
ฮะไม่ได้ติดเลยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
<laughs>
ยายศรี
แม่สียังไม่มา
เขาก็ให้งวดมาหลายงวด
โอ้แม่ตะเคียนทางนู้นให้ลาวอย่างเดียว
เออ
ลาวฮานอย
แต่ดันไปเอาเลขที่อื่นมาแทง
บวงสรวงวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็
มัดตรงไหนได้
บวงสรวงเสร็จ
นี่ก็ได้เขามาช่วย
นะครับ ก็น่าจะมีการแห่ผ้าป่านะครับช่วงสองทุ่มนะครับก็จะมีพิธีทำเอาเลขและบวงสรวงก็จะมีเลขเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเลขในมาในรูปแบบไหนนะครับเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าต้องติดตามเลขทางนี้ กับปู่ในทั้งวันนะครับเนาะ ต้องติดตามเลขปู่ทั้งวันนะครับแม่ตะเคียนก็ถือว่าท่านศักดิ์สิทธิ์นะปู่ก็ได้หลังคาบ้าน นี่ครับคุณผู้ชมนะครับ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ที่จะเปิดบายสี เปิดโชคเปิดลาภแม่ตะเคียนนะครับเนาะที่จะเปิด นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ประมาณสองทุ่มนะครับปู่ ปู่เหมือนพญานาคเลยเนาะนี่ ด้านหลังเนี่ย
ใช่
โอ้ เหมือนพญานาค
อ่าพรุ่งนี้ก็มีรำบวงสรวงนะ
รับบวงสรวงตรงนี้เหรอปู่
อ่าที่ประจำพิธี
อ๋อที่ปั๊มพิธี
อ่าจากทีมงานลูกหลานบ้านสาทองนี่แหละ
อ๋อ
อ่าก็มารำกัน
ก็ บอกบุญ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อนะครับพรุ่งนี้นะครับเนาะงาน ผ้าป่านะครับก็ เป็นการแห่ผ้าป่าและบวงสรวงตอนเช้านะครับปู่ทำพิธี ทำพิธี เขาเรียกว่าเสริมดวงนะครับด้วยพรุ่งนี้แล้วก็ ช่วงสองทุ่มแล้วนะครับสองทุ่มก็จะทำพิธีเอาเลขด้วยนะพรุ่งนี้นะครับช่วงเช้าบวงสรวงแล้วก็วันที่สิบสี่งานทอดผ้าป่าสามัคคีที่นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะพรุ่งนี้ก็จะมี เจริญพุทธมนต์ด้วยนะครับ ก็ เอฟ ซี ว่างเว้นก็มานะครับมาได้นะครับอยู่บ้านแถวนี้นะครับมาเจอบรรยากาศหรือ สิ่งที่เราไม่เคยเห็นกับปู่ฤาษีแสงธรรมธรรมชาตินะครับทำพิธีก็มาได้นะครับท่านอายุแปดสิบสองปีแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับก็มาได้ก็เลยประชาสัมพันธ์ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านอยู่บ้าน บ้านสาทองหรือวัดสาทองตำบลแนงมุดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับบ้านสะทองหรือวัดสะทอง ตำบลแนงมุดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับมาได้นะครับหาไม่ยากถาม เส้นทางไปพนมดงรักนะครับอ่ะนี่เพื่อที่จะ อ่า ปรับปรุงอุโบสถตรงนี้แล้วก็ศาลาที่เห็นนะครับที่ผุพังนะครับอ่ะ สาธุสาธุอ่ะลำลากันไปนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม